สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ก็อยู่กับ
ว่าไงน้ำตาล
สีมาไทย
มื้อนี้อัปเดตยังคะ
ตอนนี้เราอยู่ขอนแก่นนะคะ อยู่บ้านพี่แพรมัน
สงสัยจะมาอัปเดตทรงผมค่ะ
จ้าบ้านพี่แพรวเคยมาบ่
บ่เคย
เออบ่เคยมาพามันไปเบิ่งสถานที่บัดนี้
พี่เคยมาจักเทื่อแล้วนี่
เทื่อหนึ่งวันนี้เทื่อที่สอง
โอ้แสดงว่าแม่เคยมาบ่อยู่นี่ ไม่มีใครเคยมาเลยนอกจากน่าจะเป็นนอกจากพี่
ตัวแรกหลายคนอยู่เลย
เกียรติมันเคยมาบ่
เอกับไอ้ตอม
ทำบุญบ่ได้มาบุญนี้เถอะ
เคสก็ยังบ่เคยมา
นอนเทียบกับครั้งแรก
อืม
เคยมาเลย
ดูได้ขีดข้างไหน
ตอนนี้ก็ขนของขึ้นรถครับพี่น้อง
อันนี้มัน เราคนเราได้ของเรา
ขนเราบ่ขั้นไหนเนี่ย
มึงถามไปเซเว่น
ของหนูเอาไปไว้คันนั้น ตอนนี้เขามาสองคันนะคะ
รอไปเซเว่นค่ะ
ก็มา หลายคนอยู่
อันนี้คือบรรยากาศ
คือบ้านพี่แพรว
นอนห้อง
มันคือบ้านของพี่แพรวเลยแมันบ่
ในบ้านเรือนไทยกับแม่น
โอ้อันนี้นั่นบ่
เป็นที่พักนักร้อง
โอ้แสดงว่าอันนี้ซื้อโดนแล้วมัน
2 ปี3 ปีนะ
โอ้
3 ปี
สามละมั้งเพราะว่ามันขืนเฮียนครบแล้ว
3 ปี 3 ปี
เขียนบ่ถ่ายคลิปบ่มื้อนี้
ถ้าเดี๋ยวดีมือสองมานั่งไทยนี่แต่ว่าตื่นแต่เช้า
เอาติ บ่รู้เขียนนอนก่อน
ยังก็สิได้คลิปที่สองที่สาม
สิบอกหยังเมื่อวานเนี่ยเขาเจ้าว่าคิดแบบว่าบ่ค่อยนอนห้องแอร์ก็เลยคิดว่าสิหนาวสิหนาวตายบ่
บ่หนาวบ่หนาว
อยู่ใน บ่คือหมายถึงว่าแบบว่าแอร์มันเย็นนะคะขนาดไอ้ปีเขามากันยังว่ามันเย็นเลย
เออ
เขียนนอนก่อนหมู่มีไผนอนเจ้าคนมีแต่เขียนนอนผู้เดียว
เฮ้ยหลับมีซีรีส์แล้วทางนี้
อีหลีนอนหลับได้ไง
เอา ปกติเขาก็ไปนอนเดึกไงตอนนั้นมันก็ตีหนึ่งอะแม่ตีหนึ่งตีสองนะแม่
บ่ก็หมายถึงว่านอนหลับหมายถึงว่าถึงเสียงคนก็นอนหลับคือกันจั่งซี้
หลับมันเมื่อยแหม
อันนี้คือแบบบ่กว่าสิหลับน่าจะ
แบบว่าปกติเขาบ่นั่งรถไกลไง
ประมาณตี 4
ปกติจะบ่นั่งรถไกล
แม่นเพราะว่ามื้อนั้นขึ้นบ้านใหม่ไอ้บิ๊ก
โอ้ยอย่ากิน
มื้อนั้นขึ้นบ้านใหม่ไอ้บิ๊กเคสก็บ่ได้นอนค้างแม่นบ่
บ่ มันเมื่อยรถแบบว่าบ่แม่นคนแบบว่ามักนั่งรถไกลจั่งซี้นะปกติจะบ่นั่งรถไกล
อันนี้นั่งจนชินละเพราะว่าไปกลับไปกลับดู แต่ว่าเคสน่ะไปขึ้นบ้านใหม่ก็ไปแค่ไปแล้วก็กลับ
ไปแล้วก็กลับ
บ่ได้นอน
มันเมื่อยรถก็เลยหลับ
บ่ได้นอนหยังเลยแม่นบ่
แต่ว่ามื้อคืนนี่เย็นตีนอยู่ดึงผ้าห่มดึงไปดึงมาก็บ่หุ้มตีนจักเที่ย
เพราะผมเคสบางบางมันน่ะมันอุ่นอยู่บ่
แต่มันอยู่จั่งใด
เพชรอย่างเงาไหมสูง
อุ่นอยู่ บ่มันจักมันอยู่จั่งใดผ้าห่มอะนะแต่มันอยู่ทางใดมันบ่หุ้มตีน
เขียนนอนก่อนหมู่พู้นเนาะ ยังบ่มีไผนอนอยู่เขาคุยกันนั่งคุยกันอยู่ ไอ้ตุ้ยก็ยังบ่นอน
มื้อนี้ก็หลับมิดซีรี
ว่ากันแต่อยากหัวเลย
มาลากันตอนนี้กำลังอาบน้ำอาบน้ำเตรียมตัว อาบน้ำแต่งตัวไป
ไอ้ต้อมก็อัดตัวนี้หนูก็อัดคือกัน
ไม่เป็นไรครับอะไรครับ สวัสดีน้อง
สวัสดีค่ะ อ่ะ
น้ำตาลด้วยนะครับผม ครับสวัสดีครับ บริวารโดนแล้วนะครับผม
<laughs> อัดส่วนกัน
ไม่บริวารโดนแล้วคือบรรยากาศเก่าๆเมื่อก่อนพี่ก็พักตรงนี้แหละ
เคยมาอยู่แม่นบ่จ๊ะ
ที่มาเป็นหมอลำเนี่ย
อ๋อแม่น
สัญจรหมอลำที่สัญจรมาเล่นเขาพักที่ตรงนี้ประจำบรรยากาศเก่าๆมาพักตรงนี้แมนตะกี้มาล่ำแถวแถวนี้กับมาพักตรงนี้แหละ
แต่หนูบ่เคยมา หนูหัวแต่เคยมาได้นี่เที่ยแรก
ไม่เป็นไรก็เนี่ยบ้านเรือนไทยรักดนตรี ที่หนูนอนเมื่อกี้ก็เป็นห้องพ่อกับห้องยุ้ยนอนเมื่อกี้เมื่อคืนเนี่ยนั่นแหละข้างใน
อ๋อ อันนี้ก็คือ น่าจะเป็นของ แดนเซอร์มั้งค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นบ้านเรือนไทยของนักดนตรี
กำลังอาบน้ำแต่งตัวกัน
มันคือซูมอะไร เออบ่เป็นหยัง อันนี้ของนักดนตรีนะคะ ตอนนี้ก็อันนี้ก็เป็นตัวบ้าน หนูก็นอนอยู่ในห้องนะคะ นอนกัน
ของ
มี
จะห้ามเนาะ
เป็นบ้านเหรอ
นอนกัน
ก็บอกเพิ่นเลย
สั่งเขาเจ้าสามคนนะคือกันเลย
มีพี่โกกิ แล้วก็
เพราะเขาเคยไม่ที่พร้อมกันอยู่
มันก็อะไรอยู่ดิ
หนู แล้วก็เคสแล้วก็แม่แอน
น้ำตาล ถ้าผมส่งอนามัยบ้านหมอ
ได้ เจผมส่งไหน
ถ้ามีห้าคนอีกสามคนอยู่
พี่บียังไม่เห็นพี่บีในคลิปหนูเลย มันแหละวันนี้เลย
ถ้ามันไม่สื่อสารคนเนาะ
ดำมาก
อ่ะมองนี่
กินข้าวก่อนนะคะ
ก็กินเขาก่อนมื้อหนูยังไม่ได้กินเลย
เอาก็อยากแม่ก็กิน
เขากินกันหมดเลยบ่กินไหม
ถ้ามีกินกันลูกจะเก่าโมง
ก็กินเขากินกันเมื่อเช้าเลยน้ำตาลเพราะกินเขาผู้เดียว
ว่าจะตื่น
ลูกจะเก่าโมงมานั่งกินสปาเกตตี
บรรยากาศ
หาถุงให้แม่เนี่ย
กินโยเกิร์ต ไม่ได้กินข้าว
ถุงเซเว่น เนี่ยไม่เห็นเป็นถุงขยะ
ไอ้บิ๊กยื่นให้ ยังไม่ได้กินข้าวเลย
เหลือจะถุงวะ
แต่ว่าขนมหนูหลายกว่าหมู่
แม่แต่เห็นเป็นคนได้ไหม มาสิคนใส่รถ คนใส่รถคันนู้น ไม่เอจำ
อืม ไปเลยแหละ
คันบ่เอาก็ไปเอาอยู่บ้านสวนก็ได้บ้านสวนที่เช็คอันออกแล้ว
มื้อเดียวก็เป็นมื้อแสดงนะคะเป็นวันแสดง
เอาอะไรอยู่แม่ คันบ่ไปเลยคันบ่ไปเอาไปเอาอยู่บ้านสวนก็ได้ที่คนถิ่นอยู่ว่าเอารถปลูกบ้านไหมที่คน ดึงเอารถ
ตอนนี้ก็เป็นวันแสดงนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณบ่ายหนึ่งก็สิไป ไลฟ์สด อยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ อาจสิบ่ได้ถ่ายตอนที่ว่าฮอดแล้วนะคะ เบิ่งก่อนเพราะว่า คนมันหลายอีหลีหลายแรง ก็แบบว่าย้านมันชนกันถ่ายแบบว่าเสียงดังจั่งซี้ ตอนนี้ก็อันนี้ก็คือบ้านเรือนไทยนะคะ หนูก็บ่เคยมาเด้อก็ย้านอยู่เดะอาจสิบ่เป็นหยังดอกแต่ว่าหมายถึงว่าบ่กล้าขึ้นไป นี่ก็จะเป็นที่ของที่พักของนักดนตรีว่าซั้นเขาว่า นักดนตรีก็หลายคนอยู่นะ มันขึ้นในหนังเลย เบิ่งกันนะเป็นจั่งใด อันนี้น่าจะเป็นห้องน้ำหรือเปล่าหรือว่าห้องซื่อๆ นั่นก็จะเป็นบ้านนะคะนี่รถมารถตู้สองคันนะคะ นี่ก็จะเป็นน่าจะเป็นบ้านพี่ บ้านกันนี่ก็จะไม่แค่มองนี่แหละค่ะมองนี่นะคะ แล้วก็ตรงนี้ ก็บ้านเรือนไทยตรงนี้นะคะ มารถสองคันพี่น้อง เบิ่ง โอ้มีหม่องจอดรถอย่างดี หัวแต่มาทีแรกพี่เอว่าสร้างได้ปี2 ปี3 ปีแล้วว่าซั่น ค่ะตอนนี้ก็อยู่ นี่นะ
อยู่ขอนแก่นนะคะเอ้ยอยู่สารคามอะเนาะ
ลูกหัวตาทางจากขอนแก่นมาของเสาเอ็นกับแรกอะ
อยู่สารคามนะคะ ถึงบ้านพักสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะพี่น้อง
ก็แต่งหน้าเสร็จแล้วค่ะเหลือแต่ทาลิป
เหลือท่ารีบกับ
บริสุทธิ์มันกัดสีเข้มตั้งไหนเพราะว่าอันใส่อันขาวมากกว่าไหนมันมีเพชรอยู่ใช่ไหม แม่เพราะว่าเดี๋ยวหลายๆคนหา ก็แบบว่า
สวยว่าพี่น้องมาเนี่ยสวยมาก
แต่ทาลิปค่ะแต่ก็สวยอยู่นะ
สวยจริงๆ
โบตามันงาม
แต่มันเชียว
ชอบ
ชอบ ถูกใจนะครับพี่น้อง
ไม่ตอนนี้ให้เสร็จ ตาแดงแล้วค่ะ
นะครับพี่น้องอย่าลืมให้กำลังใจน้องน้ำตาลด้วยนะคะ แล้วก็ทีมงานแสงทองฟินแลนด์ทุกคนนะคะ สวยไล่จมูกนะมาจมูก
อันนี้คือถึงไม่ไรก็สวยอยู่แล้ว
มึงไม่ได้จุดนี้แล้ว
ไปจัดฟันไปจัดไปอะไร
จัดฟันเจาะหู
ก็ยังไม่มีตังค์ทาหรอกก่อนนะคะ
ต้องรอก่อนนะคะพี่น้อง รอก่อน เดี๋ยวแม่ไปเมืองนอกเดี๋ยวแม่จะส่งเสื้อผ้าแบรนด์เนมมาให้
ถามว่ายันเข็มบอกกับบ่ยานบ่ยานเลยแลนนี้เลยบ่ยานเลยตอนนี้
เดี๋ยวจะส่งเสื้อผ้าแบรนด์เนมมาให้
ไม่เอากัดบ่ยานเองดอก ส่งมาหลายๆเลยสิทักไปช่วงถูกรถ
สิแม่ท่วงทุกมืออีกอ่ะ มันมีดอกมันมีท่วงทุกมือดอก
ส่งเงินมากันเลย
นี่ส่งมาไล่โอนมาไล่มาให้จัก100,000
ก็100,000ไปเลย
100,000ไปเลย
เยอะที่สุดเลยค่ะ
เยอะที่สุดสำหรับลูกสาว ให้ได้เยอะที่สุดคนอาจจะอึ้งนะคะ บ่ฮักบ่ให้ได้ล่ะ ก็ลูกสาวเนาะ
ก็รักทุกคนก็ต้องให้ทุกคน
ก็รักน้ำตาลที่สุด
หนังก็คือกันนี่ได้ไหม
นะฮะบอก
เอาไปไกลๆดู
อุ้ย
บ่ฐานง่ายขึ้นมาตอนนี้ก่อน
น่าคือการมีคนบอกว่าเฮาหนาคือกัน
ยังบ่แตกเราเสียงแตกมันอาจสิมวนหรืออาจสิบ่มวน
มวน เพลงอะไรบ้างวันนี้
ไม่ได้โอ้ย
เพลงเดียวจะเพลง
สองเพลง
เพลงเดียวสองเพลงนะครับ
แต่ว่าจะเอาเพลงนั้นให้พี่ร้องเพลงว่าแบบ
นี่แหละครับพี่น้อง
แต่ว่าไม่มีเพลงของพี่วินเนอร์คือแบบว่าเราไม่พูดแล้ว
บ่เป็นอย่างค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะแบบว่า
เราทำเต็มที่เราทำร่วมกันทุกคน
เพราะว่า
เดี๋ยวเพิ่นจะขึ้นโชว์นะครับพี่น้องปิดคลิปเลยน้ำตาลปิดคลิปเลย
โอเคค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิป
ฝากกดไลค์กดแชร์ในช่องของน้ำตาลลูกสามแม่จูนด้วยนะคะรักพวกเราแน่นอนแต่ขอให้รักนานๆให้กำลังใจแสงทองฟินแลนด์ทุกคนนะคะไปแล้วนะครับพี่น้องเดี๋ยวขึ้นเวทีเจอกันบนเวทีจ้าไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ